สังฆังธัมมัง ธัมมังนามัสสามิ สาวกสังฆจาตุติยัมปิมายังปันเต สรณังคัจฉามิ ประเคนแล้ววางเลยเอาวางเลยครับ เอาวางลงไปเลย
United States of America. I've been doing Taekwondo over 35 years. I started when I was young, and we have a very successful school in California, San Jose, California. I came to Thailand 2 years ago, and ever since I came back here, I fell in love with Chiang Mai.
ค่ะเจซองมุนนะคะก็คือเขามาจากประเทศอเมริกาค่ะก็คือมีประสบการณ์ในเทควันโด field เนี่ยประมาณ35ปีแล้วแล้วก็ เขาเนี่ยตัดสินใจมาอยู่ที่ไทยแล้วก็เป็นแบบว่าตกหลุมรักในเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
From 4 years old and up.
คือจะสอนตั้งแต่เด็ก4 ปีจนขึ้นไปอะค่ะใช่
Different. Nobody's same. So it all depends on the student. It all depends on the person, how fast they want to learn.
ค่ะก็เกี่ยวกับมันแต่ละคนจะแตกต่างกันไปค่ะขึ้นอยู่กับว่าแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
Pan Am champion and U.S. national team member. We had students at the Olympic level. And in Chiang Mai, the people in Chiang Mai, they have a potential to reach the top, but we have to give them the tools to do it. It's here, we never reach the top. So for me, I think you guys, the media, social media, and also people of Chiang Mai could help students accomplish their goal.
To become Olympian.
ก็คือ ที่เขาสอนอยู่ที่ USA อะค่ะ ก็คือมีแบบว่านักเรียนที่ประสบความสำเร็จจนไปที่ World Champion พานามพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็มีแบบว่าไปแข่งขันแบบ ถึงขั้นโอลิมปิกเลย แล้วก็ ส่วนที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขา มีนักเรียนที่แบบว่าเขาเห็นใน potential แบบว่าพวกศักยภาพแล้วค่ะ แต่ว่าก็คือขึ้นอยู่กับว่าแบบ เด็กคนนั้นจะแบบว่าเด็กเด็กเหล่านั้นจะแบบว่าผลักดันตัวเองขึ้นไปได้ขนาดไหนใช่ค่ะ
เฟสนะครับเป็นโครงการ shopping mall เรียกว่าน้องใหม่ในทรายในโซนสันทรายนะครับคราวนี้เนี่ยทางโค้ชเช นะครับแล้วก็น้องปุ้ยเนี่ยได้มาดูสถานที่เห็นว่าที่นี่เนี่ยเหมาะสม นะครับที่จะตั้งโรงเรียนเพราะว่าตอนนี้ของเราเน้นไปทางครอบครัวเยอะนะครับแล้วก็มีเด็กมาเยอะเราก็ส่งเสริมเราพยายามสนับสนุนนะครับตอนนี้เนี่ยในโดมกิจกรรมเราเนี่ยเราสนับสนุนตะกร้อ ฟุตบอล นะครับหรือว่ากิจกรรมอีเวนต์ต่างๆเราสนับสนุนหลายอย่างแล้วนะครับตอนนี้พอเห็นเทควันโดเข้ามาเราก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะมีครอบครัวมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับดังนั้นทางโครงการ J-Space เราสนับสนุนนะครับ โรงเรียนเทควันโดของโค้ชเชเป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ
To all of you
สำหรับพวกคุณทุกคนแล้วก็
and the community people in Chiang Mai, and to J-Space New and the Deputy Mayor for giving us this opportunity to be here in the shopping center, this wonderful shopping center, by the way. Without them, we would not be here.
เขาบอกว่าก็สุดท้ายก็คือเขาอยากจะขอบคุณทาง J-Space ที่ให้แบบว่าพื้นที่กับเขาได้สร้างสรรค์แบบว่าพื้นที่ที่แบบว่าที่ดีแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำให้ทุกคนได้แบบว่า successful อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
And my promise, in 1 year, we'll have a champion here.
เขาบอกว่าเขาสัญญาว่าภายใน1 ปีเขาจะสร้างแชมเปี้ยนให้กับที่นี่ค่ะ ใช่
Thank you.
ขึ้นไปค่ะ ตอนนี้ทางโรงเรียนของเราก็มีโปรโมชั่น Grand Opening ค่ะ ในราคา 1,990 บาท ได้ฟรีทั้งยูนิฟอร์มแล้วก็ฟรีค่าแรกเข้าค่ะ ในราคานี้นะคะ เราจะได้เรียนฟรี4ครั้งค่ะ ครั้งละ อาทิตย์ละ 2 ครั้งเป็นเวลา 2 อาทิตย์ค่ะ แล้วก็ เชิญชวนน้องๆที่สนใจในด้านเทควันโด หรือว่าอยากจะมาลองออกกำลังกายกันก็ถ้าสนใจก็มาสมัครกับพวกเราได้ที่ J Space เลยค่ะ ที่ เพจ Facebook ABC American Taekwondo หรือเบอร์โทร 0839757966 ค่ะ
โดยเชียงใหม่เหมือนกันใช่ค่ะ
And we are here to promote the art of Taekwondo.
แล้วก็เขาบอกว่า มาที่นี่กัน เพราะว่าเขาอยากที่จะโปรโมทโรงเรียนเทควันโดนี้ให้มันแบบว่าประสบความสำเร็จค่ะ
셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열, 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 하나, Reverse. Same foot, boom, reverse. Ready? Good. Now. Reverse. Ready? Go. Front leg, front leg, go. Reverse. Reverse. Back leg, reverse, go. Ready? Back leg, go. Reverse, go, boom. One more. Boom. Now roundhouse kick. Roundhouse, punch, punch. Good. Two kick, two kick. Ready? Go. Anything else? You really good? No.